สวัสดีพี่น้อง ลงมาถ่ารับของใส่รถแล้วนะคะ นางมักกิน แม่น้อยก็เลยซื้อไว้ให้ พอดีหิมะมาดี บ่ได้ไปรับอยู่ปั๊มน้ำมัน เขาเอามาส่งให้อยู่ประตู เพราะว่าเมื่อวานเขาส่งข้อความมาว่า สิให้ไปรับอยู่ปั๊มน้ำมัน หรือสิมาส่งอยู่บ้าน แม่น้อยได้มาส่งอยู่บ้าน นางก็เลยว่า เออ ดี แฮ่งหิมะตก แฮ่งยกยาก เพิ่นว่า สิ่งที่นางชอบคือกาโตค่ะ แต่ก่อนซื้อมาจ่มจ่ม ได้เวลาเฮาซื้อของเข้าบ้าน ซุมื้อบ่จ่ม นางกินนำเด้ นางเซาจ่มละ <laughs> หิมะกะตก มื้ออื่นสิได้ไปโรงพยาบาลเป็นหมู่พ่อใหญ่ค่ะ หมอนัดพ่อใหญ่ไปตรวจ อันนี้แม่น้อยซื้อเหมาเหมาเนาะ แบบเหมาจ่ายนะคะ 129 โครนค่ะ ค่าเหมาจ่าย สิซื้อจักหน่อย หน่อยหลายกับค่าจ่าย 129 ค่ะ มันมีโปรโมชั่นเหมาเหมาเนาะ เปิดประตูถ่าเขาก่อน ใส่เขายกเขามาไว้ทางในให้ แล้วเจ้าของก็เอากรรไกรมาแล้ว พร้อมที่จะรื้อลังนะคะ ค่าจ่ายเหมาเหมา 129 โอ้ย หนาว ใส่ส่งขาสั้น อาบน้ำแล้วแต่ใส่ชุดเก่า เพราะว่าชุดอยู่บ้านเนาะ โอ้ หนักอยู่เด้อมึง หนักอยู่ ลังบักใหญ่เลย สั่งหลายอยู่ค่ะ หมด 2,000 กว่าค่ะ กาโตก็หลายแพ็ค แล้วก็มีนมเปรี้ยว มีแพงนำผลไม้อบแห้งเนาะ เออ แบกมา แอบถ่าย แอบถ่าย ลงชื่อรับเรียบร้อย 30 โล คือหมายเลข 30 30 โลค่ะ 30 กิโล เดี๋ยวตัดแถบก่อนพี่น้อง เพราะเราเอาขึ้นบ้านไม่ได้หรอก ที่แรกเขาว่าจะเอาขึ้นไปเทิงบ้านให้ บ่ บ่ค่ะ พอเอาขึ้นไปเทิงบ้านก็เก็บบ่หมด ต้องไว้ห้องข้างล่างคือเก่า เพราะว่าซื้อมาตุนนะคะ ซื้อของถ้าซื้อหน่อยอย่าซื้อ มันบ่คุ้ม ซื้อหลายมันคุ้ม ขออนุญาตใส่ทั้งมือทั้งตีนเลยพี่น้อง นี่ เยอะแยะไปหมด ขอเก็บก่อนเด้อ เช็คของก่อนค่ะ ส่วนหนึ่งเอาไปไว้ในห้องแล้ว กาโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 กาโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กาโตเจ็ด นมเปรี้ยวสาม เผือกสอง อันนี้สามกระปุก อันนี้ผัดไทย ผัดโคราช ผัดโคราชห้าห่อ ผัดโคราชห้าห่อ ก๋วยเตี๋ยวเรือรถสอง อันนี้แถมสบู่กับลูกอม กับขนมกรุบกรอบ อันนี้ทุเรียน อันนี้มังคุดค่ะ ผักอบกรอบรวม เยอะจนเอาขึ้นบ้านไม่ได้เพิ่นว่า แม่นความ เอาไปเฮ็ดอีหยัง ข้อยสิถ่ายเป็นพยานหลักฐานไว้ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนำค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยเช็คสต็อกแป๊บหนึ่ง โอเค ครบ แม่น้อยก็จะแบ่งเอาขึ้นบ้าน เดี๋ยวจะไปเอาถุงดำก่อน ไปเอาถุงดำแบ่งเนาะ ไฟบ่ติดพี่น้อง ไฟตาย ไฟตาย ฝั่งทางนี้ผัดติด ของครบจ้ะ ช้างน้อยสอง ไฟบ่ติดก็ใส่วิธีนี้เอา โซ่ ช้างน้อยสั่งมาไว้ให้หลานน้อย เหลนพ่อใหญ่ค่ะ ขนมนม ขนมไดโนเสาร์ นี่ก็คือการเฮ็ดบุญคือกัน สั่งมาไว้ให้ลูกหลานเหลนเจ้าของ เพื่อลูกเข้ามาวันเกิดพ่อใหญ่จั่งสิฝากไปให้ ไดโนเสาร์นี่หลานน้อย เหลนน้อยคนแรกมักหลาย สแน็คแจ็ค เก็บไว้นี่ก่อน คลังกระสุนเฮา มันก็สิมีฝุ่นธรรมดาแหล้วเนาะ สอง อันนี้สามกระปุกค่ะ แม่น้อยสั่งมา สต็อกอันนี้เก็บไว้ได้นาน แม่น้อยบ่อยู่ค่ะ พ่อใหญ่กินกับกาแฟ เวลาแม่น้อยบ่อยู่นะคะ เพื่อแม่น้อยไปเมืองไทย อันนี้มันเก็บได้โดน เก็บเป็นปีก็บ่เสีย ของก่อนสิซื้อเฮาก็ต้องถามเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยสิเอาถุงไปใส่ แบ่งของมาไป เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ย่างขึ้นย่างลง เดี๋ยวต้องลงมาอีกเทื่อนึง เพื่อสิเอาขยะไปทิ้ง เคลียร์ของก่อน ซุมจะเอาขึ้นบ้าน หอบเป็นหมาเซา เสบียง นี่ ขนมไว้กินกับกาแฟของพ่อใหญ่ แม่น้อยบ่อยู่ลาวก็กินได้ ซื้อมาไว้ อิหยังก็ขนมปังแผ่นบาง ใส่สับปะรดเนาะ นี่ส่วนหนึ่งค่ะ สต็อก สิเอาลังโฟมไปทิ้ง ปางตาย อาหารการกินก็เหลือหลายอยู่ หอบ หอบเป็นหมาเซาแดดพี่น้อง คึดฮอดอีแหล่ข้อยเด้ ได้ขึ้นไปเทิงบ้านลืมกุญแจ ประตูข้างนอกมันล็อก ไปยืมของพ่อใหญ่ เธออย่าเอากุญแจของฉันไปเฮ็ดเสียเด้อ มึงอย่าสอ มึงอย่าเว้าดู กูแฮงเมื่อย กุญแจมึงไปไส ตอบบ่ทันเนาะ หันใจบ่อิ่ม อยู่ไสล่ะของลาวบาดนี้ ถือแล้วหายอีหลีนั่นแหละ โอ้พี่ ไปนั่งเซามีแฮงอยู่บันไดก่อน จั่งหอบขยะไปทิ้ง เฮ้ย ป๊าด เมื่อยพี่น้อง หอบขึ้นไปถุงดำเฮาได้จัด เดี๋ยวขยะไปทิ้งก่อน ค่อยขึ้นไปจัด นี่ ประตูนี่แหละมันงับข่อย ข่อยเข้าบ่ได้ ขนขยะไปทิ้งก่อน เฮ้ย เสร็จแล้ว บาดนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เฮ้ย เสียงแหบเสียงแห้ง ผลไม้รวมแบบถุงละกิโล ครึ่งโลมีหมดนะคะ ทะเลทอง ทะเลไทย เงาะ เงาะแห้ง ทุเรียน เงาะอบแห้ง ทุเรียน ตะวงตะวัน ทะเล พวกกรอบกรอบแกรบแกรบทั้งหลายนี่ มีหมดค่ะ นี่ค่ะขนม สต็อกเราเพียบ ตรงนี้ก็เหลือไม่เยอะ ตรงนี้เหลือขนมอยู่กล่องเดียวค่ะ แม่น้อยสิเอาออกมาก่อน เป็นรองเท้าแล้วค่ะ ขนมก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ นี่แค่นี้ค่ะ ของกิน ส่วนทางนี้ก็สบู่ สบู่ตรานกแก้ว พอดีสิได้แกะไปให้พ่อใหญ่อาบน้ำ เพิ่นมักๆ ได้แม่น้อยให้บีบีซื้อมาให้ เหลืออยู่สีละสองก้อนบ่ หอมๆ สบู่ตรานกแก้ว เอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูด ตัวนี้จะเป็นของที่เฮาสิเอาไปบริจาคค่ะ ทีนี้ใต้ข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือขยะ เราก็จะจับโยนออกไปข้างนอกก่อน กำลังเคลียร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าว ข้างล่างนั่นก็เป็นของแม่จอย สิมาเอามื้อใดก็บ่มาเอาจักเทื่อ หิมะหนาหลายว่าซั่นว่า ตัวนี้จะเป็นพวกเส้นมาม่า ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะจ๊ะ ปลาลงปลาร้า ปลาร้าบด ปลาร้าบ่บดเนาะ แล้วก็พวกเครื่องนวด แผ่นฮ้อนที่นวดตีน ที่แม่น้อยบ่เอาไป เครื่องนวดโต เพราะว่าบ่เอาลงไปข้างล่าง เพราะว่าเวลาปวดก็หยิบขึ้นมานวดได้ ข้างบนก็จะเป็นกล่องอันผ้าฮ้อนนะคะ หมดนั่นหิมะเราถึงจะเอาออกเนาะ แล้วก็พับใส่กล่องไว้คืน ผืนหนึ่งอยู่เตียงแม่น้อย ผืนหนึ่งอยู่นำพ่อใหญ่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสต็อกน้ำเพิ่นเพียบ ขนมเขาแถมมาค่ะ เป็นพรุน ปีโป้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ พอดีเลย กำลังเกลี้ยง กำลังเหี่ยน เข้ามาใหม่ ข้างล่างเขาก็เก็บไว้เพียบแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับของกินของอยาก สต็อกยา กำลังกินนั่น อันนี้ รางจืดค่ะ อุ่นรางจืดมากิน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคอลลาเจน เป็นยารักษาโรค บ้านเราน้อย ของมันเยอะ แต่ของเยอะก็ไม่ใช่ของทิ้งนะพี่น้อง มีแต่ของกินได้ อ้าว พร้อมแล้วบาดนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สต็อกสำหรับพ่อใหญ่